คราวนี้มีของเล่นจะมาแนะนำนะคะ นี่ค่ะถ้าใครอยากไปซื้อให้คุณแม่คะไปซื้อได้เลยนะคะ อันนี้ซื้อมาจากญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะ แต่ยังไม่ได้ทำนะคะ ก็จะเป็นแม่แบบนี้แล้วเรากดแล้วเราก็ผสมสีเองแล้วก็บีบสีลงไปค่ะ
อืม พร้อมทำเลยไหมคะไป
แล้วมันก็จะเป็นแบบนี้ พร้อมทำแล้วค่ะ เย้
ผู้ช่วยต้องการผู้ช่วยด้วย
ต้องการผู้ช่วยด้วยค่ะ ผู้ช่วยแปรงฟันอยู่ค่ะแป๊บนึงนะคะ
อ่า
ป้าผลงานมีชื่ออะไรดีอะผลงานที่หนูทำอะฟูจิเอมมี่เอาปะ
ได้ได้
นี่นะคะมันจะเป็นเยลลี่กินได้มันเป็นสีผสมอาหารนะคะของเด็กค่ะ เอาสีผสมตามนี้ค่ะแล้วก็บีบิบึบบีบิบึบบีบิบึบผู้ช่วยมาพอดีเลย เย้ แกะกล่องมันนะคะนี่ค่ะ ก็จะเป็นเหมือนนุ่มๆเหมือนยางลบอะค่ะแต่มันเป็นเยลลี่สองเลยค่ะแล้วก็จะมีแม่พิมพ์ค่ะนี่ค่ะ
แม่สีมั้ย
แม่สี
เรามีถาดใส่สีอ่ะเริ่มเลยค่ะ
นี่แหละค่ะเมื่อกี้ค่ะตัดมาก็ออกเป็นแบบนี้ค่ะขั้นแรกนะคะก็แกะเยลลี่ออกมาเป็นแม่พิมพ์นะ แม่รู้ไหมหนูตั้งชื่อผลงานว่าอะไร
อะไรคะ
ฟูจิเอมมี่
<laughs>
นี่นะคะแล้วก็แกะ ออกมาจากแม่พิมพ์นะคะ แล้วเราก็จะทำแมวน้ำค่ะ
โอ้โหแมวน้ำใช้เยลลี่เปลืองมากเลยนะ
มันตัวใหญ่เลย
นี่นะคะแล้วก็แกะของแม่พิมพ์เหมือนเดิม ขอให้ไม่เละเหมือนอันดาวแหละ <laughs> เพราะแมวน้ำมันน่ารักเอออยากให้ขอนะ เอ๊ะ perfect
อุ้ยสวยเลย
นี่นะคะนะคะทำออกมาเป็นแบบนี้ค่ะเป็นหมากฝรั่งค่ะแต่เด็กกินไม่ได้ก็เลยให้พ่อแม่เด็กกิน
มันไม่ใช่หมากฝรั่งลูกมันเป็นสุกัสค่ะ
มันเป็นเหมือนซูการ์ดเหนียวเหนียวอ่ะติดฟัน
มันเป็นซุปกานะคะเหนียวเหนียวหวานหวานให้คุณพ่อคุณแม่กินได้เพราะเด็กยังไม่เป็นฟันได้ค่ะแล้วก็จะมาลงสีนะคะเป็นรูที่หนึ่งค่ะ ก็คือ
สีอะไรคะ
เหลืองค่ะ
อืม ต้องค่อยๆเทไม่ให้หกนะคะ
เบอร์สองค่ะ
อืมอย่าปนนะคะอย่าปน
อุ้ยสีม่วงอะ
อันนี้สีแดง
รสองุ่นน่ะไม่
แม่สีจะเป็นน้ำเงินเหลืองแดงนะคะ
น้ำเงินก็ช่องที่สามเลยนะคะที่เห็นค่ะ
ใช่ค่ะ อืม เทเลยค่ะ เอาข้างไหน
น้ำอันละหนึ่งเท่านั้น
อืม อืม
ยิบจริงยิบ ตึงยี่ติงยี่ติงยี่ติงยี่ฟ้าบวกเหลืองกลายเป็นสีเขียว ฟ้าบวกชมพูกลายเป็นสี ม่วงค่ะ
ม่วงอืม
ขั้นสุดท้ายเอาไม้จิ้มสี ปาดปาดให้ผลงานให้ละตามใจชอบแล้วค่ะ นี่นะคะเสร็จแล้วค่ะเสร็จน้ำหลังทาง
มีแมวน้ำปลา ปลา
วันนี้ลาก่อนนะคะเดี๋ยว ปีหน้าน้ำจะหาของมาเดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายคลิปเด็กชะอมนะคะ